สวัสดีครับ Windows Server สองพันยี่สิบสอง ตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ในตอนนี้เราก็จะเริ่มต้นมา คุยกันในเรื่องของตัว Dynamic Host Configuration Protocol หรือ DHCP นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตอนที่ ไม่ยาวมากนะ เพราะว่า DHCP เนี่ยส่วนใหญ่พวกเรารู้จักกันแล้วนะครับ แต่ว่าในตอน ต่อๆไปเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ทุกท่านอาจจะยังไม่ทราบ อาจจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการใช้งาน นั่นตอนนี้เป็น Basic DHCP เนี่ยจะไปเร็วนิดนึงนะครับ DHCP คืออะไรก่อนนะครับ DHCP ก็คือตัว เซิร์ฟเวอร์ ถ้าเราติดตั้งหน้าที่ DHCP ไปแล้วเนี่ยคำว่า DHCP Server ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแจก ไอ พี address ให้กับเครื่องลูกใน Network นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เรา ก็จะไปสาธิตนะครับ โดยการใช้ Windows Server สองพันยี่สิบสอง ติดตั้ง DHCP แล้วก็ config เรื่องของ scope นะเมื่อ config เรื่องของ scope เสร็จแล้วก็ config เรื่องของ option นะครับ หลังจากนั้นก็ test โดยใช้ตัว simulate สองตัวนะครับ ตัวที่เป็น server แล้วก็เดี๋ยวจะประกาศเป็น DHCP server แล้วก็ตัว Windows สิบ Client เพื่อเป็นรับค่า ไอ พี address นะครับ มาจาก DHCP server เท่านี้เองครับ ในตอนแรกนี้เรื่องนี้ไม่จะเป็นเรื่องยุ่งยากอะไรนะครับ โดยการโดยเฉพาะการใช้ตัว Windows Server มาประกาศ DHCP Server เนี่ยเราทำผ่านยิ่งทำผ่าน ตัวที่เป็นหน้ากราฟิกด้วยแล้วนะครับ ก็จะ ง่ายเลยนะครับ ไม่เสียเวลาครับไปดูตัว Simulate ของเราก็ไปที่ VMware Workstation นะครับ ผม ใช้ VMware Workstation นะครับ มี สอง ตัวก็คือตัวที่เป็น นะมี Virtual Machine สอง ตัวนะครับ ตัวที่เป็น ตัว Server กับตัวที่เป็น Client นะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ติดตั้งครับ ติดตั้ง DHCP Server บน Windows Server นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับไปคลิกที่ อยู่ที่หน้าต่างของ Server Manager Dashboard ไปคลิกที่ Add Role and Feature ครับนะฮะแล้วคลิก Next สามรอบนะครับ Next Next เรื่องพื้นฐานพวกนี้เราอธิบายหมดแล้วนะครับ ทีนี้สามรอบเพื่อจะไปหน้าไปสู่ที่หน้าเลยครับ Server Role แล้วก็ไปคลิก DHCP Server ติดตั้ง DHCP Server ลงไปกด Add Feature ที่ DHCP Server Require หรือต้องการนะครับ แล้วกด next นะฮะ แล้วก็ ไม่มีการ add feature ตัวอื่นเพิ่มเติมณตอนนี้ก็คลิก next นะครับ แล้วก็ next นะแล้วก็มาถึงหน้าต่างสุดท้ายใน confirmation นะครับ สมมติว่าเราติดตั้งแล้วเราต้องการให้ สมมติไอตัว DHCP Server เนี่ย ถ้ามัน require ว่าถ้าคุณติดตั้งเสร็จแล้วคุณต้องการ restart เราก็ติ๊กเลยว่าเชิญ restart ได้ตามสบาย ติ๊กตรงนี้นะฮะกด yes ไป หลังจากนั้นก็ติดตั้ง นะครับ เราก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเป็นน้องที่อยู่ในสายอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไอคนไอทีนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าติดตั้งตัว DHCP Server บน Windows Server เป็นแน่ๆนะครับ แต่อาจจะเป็นบางเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในในตอนแรกนี้ที่ บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็จะเป็นการดีนะครับ ถ้าเป็นน้องใหม่ก็ที่ยังไม่เคยติดตั้งเลย ก็จะได้ประโยชน์เยอะเหมือนเดิมครับ นะฮะ <coughs> เราก็ <coughs> คนที่ รู้แล้วก็ผ่านไปได้นะครับ ก็ไปดูตอนต่อๆไปสำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะมีประโยชน์ในกรณีที่ จะได้ ทราบว่าตกลงติดตั้งแล้วมันต้อง config ยังไงนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่า installation succeed นะครับ เมื่อ succeed แล้วมันจะยังไม่เสร็จนะครับ มันก็ได้แค่เขาเรียกว่า step แรก step ต่อไปเนี่ยเราต้องคลิก complete DHCP configuration มันยังไม่ complete นะครับ ในกรณีเราติดตั้งบน DHCP นะครับในอยู่ในส่วนของที่เป็น เขาเรียกว่า อยู่บน domain infrastructure นะครับ ถ้าเป็น standalone มันก็จะไปว่ากันอีกแบบหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ต่างกันเยอะนะครับ ไปคลิกที่ complete DHCP configuration นะในส่วนที่เป็น complete เนี่ยมันก็จะบอกว่า ทำไมถึงต้อง complete การที่คุณจะทำ complete เนี่ยมันจะ perform complete เนี่ยนะครับ DHCP server นะครับ on the the target computer คือเครื่องเนี้ยเครื่องที่เรากำลังจะลง ที่มันต้อง complete เพราะว่ามันต้องไปสร้างนะครับ group เราเรียกว่าในในตัว Active Directory เราเรียกว่า security group นะครับให้กับ DHCP server administration เอาไว้ทำงานนะครับ เวลาเราจะ delegate หน้าที่ว่าใครจะดูแล DHCP server นะครับ มันก็ต้องมีกลุ่มที่เป็นทั้ง admin และก็ user by default มันจะสร้างอย่างนี้ให้ มันบอกคุณต้องสร้าง ไม่สร้าง ก็คือพูดง่ายว่ามันบังคับนะครับ ไม่สร้างมันก็ผ่าน process นี้ไปไม่ได้ แต่ว่าให้ท่านเข้าใจเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นเราก็กดยอมรับมันไปครับ กด next เมื่อกด next ปั๊บเนี่ย มันก็จะมาถึงส่วนว่า เฮ้ย ตกลงเนี่ย คุณจะสร้าง security group เนี่ย คนที่จะสร้างได้เนี่ยมีสิทธิ์สร้างนะครับ ตัวเนี้ย มันคือใครนะครับ ซึ่งเรา log on เป็น administrator ของโดเมนอยู่แล้ว ซึ่งมีสิทธิ์แน่ๆอ่า ก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเป็นใช้ credential หรือคนอ่า user account อื่นก็ทำได้นะครับ แต่ใน lab นี้เราก็ใช้ administrator แล้วก็ commit เลยนะครับ commit ก็เสร็จเท่านี้เองครับ มันก็บอกว่ามันสร้างนะครับ มันสร้างแล้ว security group done นะครับ Authorize DHCP ก็คือตัวตัวที่เป็นเจ้าของ DHCP server เนี่ย มันรู้แล้วว่าเป็นตัวตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะแต่อย่าลืมอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆบางทีอาจจะไม่ได้ไม่ได้พึงระวังไว้นะครับ ตรงนี้คืออะไรครับ Please restart DHCP server service on the target computer for security group to be effective นะครับ คือพูดง่ายว่า restart มันมันแนะนำให้ restart service ของ DHCP อีกหนึ่งรอบ เพื่อให้การทำงานเนี่ยมันมีเขาเรียกประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ถ้าไม่ restart เลยมันอาจจะใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะมีไม่รู้ดิติดตรงไหนมันก็ไม่ได้บอก แต่มันเขียนมาอย่างนี้เราก็ต้องทำตามที่มันแนะนำนะครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไป เดี๋ยวเราไป restart service หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะแค่นี้เองครับ ติดตั้ง DHCP server ก็กด close ไปนะครับนะพอกด close ไปเนี่ย ตรงนี้หน้าต่างนี้ก็กด close ไปอีกรอบหนึ่งนะครับนะเมื่อ close ไปทั้งสองรอบแล้วเนี่ย เราก็บอกว่าตอนนี้เรามี DHCP server ที่จะให้บริการใน network นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อไปคือนี่ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแต่ยังใช้งานไม่ได้ ต่อไปก็คือไปสร้าง scope ว่าถ้ามีเครื่องลูกใน network นี้มาร้องขอ ไอ พี จะต้องแจก ไอ พี scope ไหน ซึ่ง ไอ พี ที่เรา scope ที่เราจะแจกก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดศูนย์ อ่า let's say ว่าเป็น mask ยี่สิบสี่ บิตนะครับ เอาเป็นแบบอ่า network นี้เราดีไซน์ว่าจะใช้ สี่จุดศูนย์ mask ยี่สิบสี่ บิตนะครับ เพราะนั้นเราก็ไปที่เมื่อเราเราได้เครื่องมือมาแล้วใช่ไหมครับ ติดตั้ง DHCP server แล้วเนี่ย เราไปที่ Tools นะครับ แล้วก็ไปที่ DHCP นะครับ ใน DHCP หน้าต่าง DHCP เนี่ยนะครับ ก็ขยายเต็มหน้าจอเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะ แล้วก็เราก็บอกว่าเฮ้ย ตอนนี้เรามีตัวอ่าอ่าตัวไอไอเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อ ไอ เค Z ขีด เอ ดี ศูนย์หนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เป็น DHCP server ด้วยนะครับ ถ้าเรามารีวิวแล้วเนี่ย ถ้าตัวตรง Service ไอ พี วี สี่ และ ไอ พี วี หก เนี่ยไม่เป็นสีเขียว แสดงว่ามี something wrong นะครับ อาจจะต้องลอง restart ตัว DHCP เหมือนที่มันบอก เพราะนั้นเราก็บอกว่าไหนๆแนะนำแล้วก็ restart เลยครับ เราก็ไปขวาที่ตรงตัวนี้ ตรงตัวที่เป็น DHCP server ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ all tasks แล้วก็ restart เลยครับ restart service หนึ่งรอบตามที่มันแนะนำเพื่อจะได้เวลาโอกาสหน้าใช้แล้ว อาจจะได้ราบรื่นนิดนึงนะครับเมื่อ start restart เสร็จแล้วก็ก็ไปดูที่ ไอ พี วี สี่ นะครับ ไอ พี วี หก เราก็ยังไม่เราจะไม่ยังไม่เล่นนะครับทำความเข้าใจ ไอ พี วี สี่ ก็ ไอ พี วี หก ก็ใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไอ พี วี สี่ เนี่ยคุณจะมีเรื่องของตัว Server Option Policy Filter เรื่องพวกนี้เดี๋ยวในตอนต่อๆไปเราจะได้เล่นกันเพื่อเพื่อให้เกิดเกิดความเข้าใจว่าเราจะหยิบไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างไรได้บ้าง แต่ตอนนี้step ที่ สอง คือเราต้องสร้างว่าเราต้องสร้าง scope นะครับว่าให้ DHCP Server ตัวนี้นะครับแจก ไอ พี address scope ไหนนะครับ DHCP Server สามารถแจกได้หลาย scope นะครับ scope ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้กับเรื่องของ Network ไปแจก Network ไหน แต่ถ้าแจกหลาย Network ก็จะมีเรื่องของการ config ที่เราต้องเข้าใจเรื่องของตัว DHCP Broadcast เราก็เราถึงจะแจกหลาย scope ได้นะครับ มันจะมีเรื่องของ Super Scope อะไรอีกก็ก็ก็พอสมควรเหมือนกัน แต่ถ้าเราเรียนรู้ไว้ เราจะหยิบใช้หรือไม่ใช้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะนั้นตอนนี้จะเป็นการสร้าง scope แบบง่ายๆก่อน ก็คือ scope ที่ให้แจก ไอ พี address เป็นวง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดศูนย์ มา ยี่สิบสี่ บิต เพราะนั้นเราก็คลิกขวาตรง ไอ พี วี สี่ นี้เลยครับ แล้วก็ new scope ขึ้นมา new scope นะครับเมื่อ new scope ว่าหน้าต่างจะมีwizard มาให้เรา เราบอกว่า next ไม่ต้องอ่านเยอะนะฮะ scope name ชื่ออะไร ในที่นี้ผมก็บอกว่า scope name เป็นตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ สมมติว่าในอนาคตคุณอาจจะมีหลาย scope หลาย LAN นะครับ หลาย network ผมก็บอกว่าเป็น LAN นะครับ scope นี้ support LAN LAN วงที่ สี่ อย่างนี้เป็นต้น ผมก็คลิก next นะ start ไอ พี address ที่จะแจกใช่ไหมครับ สมมุติว่าตั้งโจทย์ว่าเราจะ start แจก ไอ พี address ที่ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นไป หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เราเดี๋ยวเรากันเอาไว้เราจะไม่ให้ใช้นะครับ เราก็บอกว่าแจกที่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดนะครับสี่จุดหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ แล้วไป end ไอ พี ที่ไหน แจกตั้งแต่เบอร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง สมมุติว่าในแลนนี้มีไม่เกินร้อยเครื่อง เราก็บอกว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อยก็พอ ก็คือหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดสองร้อยนะครับ ก็แจกไปถึง ไอ พี เบอร์ สองร้อย นะครับ Mask ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ไม่ต้องตรงนี้มัน Mask ยี่สิบสี่ บิต by default อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า network ใครเป็น mask อื่นก็เปลี่ยนตรงนี้ไปที่จะให้มันแจกออกไปครับ ตอนนี้เราก็กด next พอกด next ปั๊บ add exclusion ที่จะกันออกไป ตรงนี้คือว่า exclusion คือ ไอ พี ที่เราแจกระหว่าง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย เนี่ย เราบอกว่ามีช่วงไหนไหมที่เราจะกันออกไปนะครับ สมมุติว่าเรามีความจำเป็นต้องการออก บอกว่า เอ้ย ช่วง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เราแจกเนี่ย ขอกันเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพราะว่าเผอิญ เราไป fix IP ใช้กับเรื่องของ Print Server ไปแล้ว แล้วก็ยังย้ายไม่ได้ ย้ายมาเป็นเบอร์อื่นไม่ได้ เราก็กันไว้เพื่อไม่ให้มันชนกันนะครับ เราก็กันตามโจทย์นั้นก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุด สี่จุดหนึ่งห้าเอ็ด นะครับ ไปสิ้นสุดที่ IP หนึ่งเก้าเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดร้อยเอ่อ ร้อยห้าสิบเอ็ดถึงร้อยห้าสิบห้านะครับ กันไว้ ห้าเบอร์นะครับ แล้วก็ add เข้าไป เพราะนั้นมันจะ exclude ออกจาก range ระหว่างเบอร์ หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง สองร้อย แต่พอไปถึงเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มันจะกระโดด ไปแจกเบอร์ต่อไปเป็นที่เบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลย เพราะเรากันไปแล้ว เรา exclude ออกจากออกจาก range ที่เราจะแจกแค่นี้ครับเราก็กด next ตรงนี้เป็น lease duration ก็คือเป็นการจอง หมายถึงว่าถ้ามีคอมพิวเตอร์ใน network มาเนี่ยมาจอง IP ไปแล้วเนี่ย มันจะยัง ตัว IP ตัวนั้นจะจะจะเรา มันจะแล้วเราจะเอากลับมา DHCP server จะเอากลับมาใช้ไม่ได้ จนกว่าจะหมดอายุที่ แปด วัน นะครับ ตรงนี้ต้องดีไซน์ให้ดี ต้องไปดีไซน์ขึ้นอยู่กับว่าตัวเขาเรียก client หรือ device ใน network ของเราเนี่ย เป็น device มีประเภทที่มัน move move เร็วไหม หรือเป็นเครื่องที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาหรือหรือหมายว่าไม่ไม่ออกเป็นพวก desktop เป็นพวกอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นพวกเซลล์พวกอะไรพวกนี้ต้องไปดีไซน์ตรงนี้ใหม่นะครับ ให้มันเหมาะสมไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดอาการมันจองไว้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมี device เข้ามาเปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันรับค่า IP address IP address จะเต็มแล้วมันก็จะแจกไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็เคยมีเคสมีปัญหาเยอะ เพราะนั้นแจ้งไว้ก่อนนั้นเราก็ใน lab นี้ก็บอกไม่เป็นไรจองไว้ แปด วันนะครับ เราก็ next หลังจากนั้นเขาบอกว่า config DHCP option หลังจากเรา config นะครับ scope แล้วเนี่ยแต่ใน scope นั้นนะคือแจก network นั้นก็จริง แต่ในในที่แจกไปเนี่ย ในส่วนของ option ก็คือเราจะแปะอะไรไปบ้างในการแจกให้ IP แปะอะไรไปบ้าง เช่น นอกจากได้ IP ไปแล้ว แปะ gateway ไปด้วย แปะ DNS server ไปด้วย อย่างนี้เป็นต้น แปะ IP ของ DNS server ไปด้วย IP ของ gateway ไปด้วย ส่วนใหญ่ท่ามาตรฐานคือประมาณนี้ แต่มันจะมีท่าที่ แตกหน่อขยายองค์ความรู้ไปในส่วนของ option อีก เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในตอนต่อๆไปครับ นั้นตอนนี้เอา basic ที่แบบว่าใช้งานกันท่ามาตรฐานก่อน เราก็บอก ใช่ ฉันต้องการ config option now ก็ next ครับ ดังนั้นถ้าคุณต้องการ config gateway เครื่องลูกคุณอยากให้ได้ gateway อะไร แน่นอนครับ ในที่ต่างในที่นี้เราบอกว่าเครื่องลูกก็ต้องเป็น gateway จะต้องเป็น IP วงเดียวกันกับใน network นั้นนะครับ ไม่มีทางข้ามวงได้นะ ก็ถ้าถ้าวงวง หนึ่งเก้าสองจุดก็คือวง สี่ ผมเรียกอย่างนี้กัน ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด สี่จุดสมมติว่า let's say ว่า gateway เป็นเบอร์ สองห้าสี่ let's say ว่า gateway เป็นเบอร์ สองห้าสี่ นะครับเราก็กด add เข้าไป แล้วก็ next ดี เอ็น เอส ล่ะ คุณจะแปะไปด้วยไหมนะครับถ้า ดี เอ็น เอส เนี่ย by default เนี่ย คือมันเครื่องไหนที่ลง DHCP เนี่ย มันก็จะ get ค่า ไอ พี ของเครื่องนั้นมา มันบอกเฮ้ย เครื่องนี้เนี่ยนะครับเอ่อมันอยู่ในโดเมนนะผมมันอยู่ในโดเมนนะครับเพอเพื่อเราลงเรื่องเครื่องที่เป็นตัวตัว ดี เอ็น เอส server พอดี มันก็เลย get ค่าที่ถูกต้อง แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ย ท่านก็ไปเปลี่ยนได้ก็แค่ remove ตรงนี้ออกไป แล้วก็ใส่ ไอ พี address เข้ามาใหม่ เผอิญว่ามัน detect ว่าเครื่องเครื่องนี้เป็นเบอร์ สี่จุดสิบเอ็ด นะครับ มันก็เอาเข้ามาใส่ไปให้ว่า ดี เอ็น เอส ของโดเมนนี้คือ สี่จุดสิบเอ็ด ซึ่งมันถูกต้องอยู่แล้ว ผมก็กด next ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว WINS อะ WINS มีไหมจะใส่ไหม ไอ พี address ของ WINS นะครับ WINS Server จะเป็นตัว Resolve Name ที่เป็นเทคโนโลยีตัวเก่ามากๆแล้ว จะใช้กับตัวที่เป็นตัว Client ที่เป็น Windows เก่าๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นใน network เราเนี่ยไม่มีไม่มีเก่าถึงขนาดที่เป็น Windows เก้าสิบแปด หรือ เอ็น ที ไปเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องมี WINS นะครับ เพราะมันไม่มีการ request มาจากทางตัวเครื่อง Client ในการ resolve name แบบแบบ WINS นะอีกแล้วเราก็บอกว่า next ผมไม่ใส่นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะถามว่า activate scope now เลยไหม คือจะใช้ตอนนี้เลยไหม activate คือเปิดใช้ตอนนี้เลย เราจะเปิดจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่ได้ใช้เตรียมการไว้ก่อนว่าวันนี้เรากำลังนั่งทำอยู่ในชั่วโมงของ production ก็คือชั่วโมงของ office hour เราบอกว่าไม่อยากให้ไปมีเอฟเฟกกับพนักงานเผื่อเผื่อเผื่อไว้ก่อนนะครับ เวลาทำทำงานอะไรเนี่ยอยู่ในชั่วโมงทำงาน เตือนเอาไว้ว่าอย่าไปพยายามเพิ่งไปเอฟเฟกเขานะครับเดี๋ยว user เขาจะมีปัญหานะครับ ป้องกันความก็เรียกความเสี่ยงป้องกันเรื่องของตัวที่เป็น incident ที่เราไม่คาดคิดไว้ก่อน เพราะนั้นเราก็บอกว่าในใน lab นี้เราบอก activate ได้เลยนะครับ แต่ถ้านั้นมันจริงคุณจะไม่ activate ไว้ก่อนก็ได้ไม่ได้คือมันก็จะไม่ไม่สวิตนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงาน เราก็บอกว่า activate เลยก็ next นะครับ แล้วก็ finish แค่นี้เองครับ การ config DHCP server ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องยาก แต่การที่จะใช้มันให้เกิดประสิทธิภาพอ่าแล้วมันมีฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นพอเราได้scope นี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีเครื่องหมายนะฮะ เป็นตัวตัวเหมือนกับเครื่องหมายเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบเป็นรูปตกกระจายอยู่นะครับ เพราะว่า process มันเพิ่งเริ่มทำงาน เพราะนั้นวิธีการที่เราต้องให้ตัวนี้มันมันมันต้องไม่มีตัวเครื่องหมายไอตัวสีน้ำเงินตกกระจายเราก็กดอาจจะ refresh สักทีหนึ่งนะครับคลิกขวาที่ตัว scope นะฮะ ได้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ คลิกที่ ไอ พี วี สี่ คลิก ไอ พี วี สี่ แล้วก็ refresh ครับ ตรงนี้ครับ ได้ครับนี่นะ refresh เสร็จปั๊บเนี่ยเห็นไหม ตัว scope ก็จะไม่มันก็จะอ่าเหมือนกับเป็นตัวเอ่อ ถ้าเราดูสัญลักษณ์เหมือนเหมือนเหมือนตัวสัญลักษณ์โฟลเดอร์ปกติ ถ้าอย่างเงี้ยใช้งานได้แล้ว ไม่ติดไม่น่าติดอะไร แล้วเราก็มาคลิกดูขยายดูเลยครับว่า scope เนี่ยนะครับที่ชื่อว่า แลน สี่ ของเราเนี่ย เราคลิกขยายลงมา มันก็จะมีถังให้เล่นอยู่ สี่ ถังนะถังแรก address pool ก็คือ pool ที่เราสร้างเอาไว้ มีสอง pool ก็คือ ไอ พี ที่แจกตั้งแต่เบอร์ สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปถึง สี่จุดสองศูนย์ แล้วก็ pool ที่เรากันออกไว้ เอาไว้ออกไว้ก็คือ สี่จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยห้า มันก็เราก็จะดูdetail ตรงนี้ได้ address list address list คือเช่าใครมาเช่าไปแล้วบ้าง เห็นไหมตอนนี้ เผอิญว่าผมตัวนี้เป็นเป็น Windows สิบ เห็นไหมครับ ITIKZ Windows สิบ ของผมตัวเนี้ยผมเปิดเอาไว้แล้ว แล้วก็เปิด DHCP ไว้ มันมันก็broadcast มาเจอกันปั๊บ มันก็แจกไปเลยเบอร์แรกหนึ่งเครื่องแล้ว แล้วในในองค์กรเราเนี่ย เวลาเราเวลามีใครมาขอ ไอ พี ไปแล้วบ้าง เราจะดูจากตรงนี้ได้ มันก็จะมี information ที่ดีที่เวลาผมทำงาน เราก็จะได้รู้ในเรื่องของ MAC address นะครับ เอา MAC address อาจจะเอาไปทำอะไรต่ออะไรก็ว่าไป เห็นไหมครับ ไอ พี นี้ผูกกับ MAC address นี้เป็นต้น โอเคไหมเพราะนั้นตัวที่เป็นตัว address list ก็จะประมาณนี้ คือใครมาขอเช่า ใครมาขอเช่าเช่าใช้เอ่อเอ่อขอไปใช้อะพูดง่ายๆขอไปใช้ก็จะอยู่ในรายการนี้ นั่นคือถังของ address list นะครับ ถังของ reservation คือเป็นการจองนะครับ เป็นการจองจองก็คือว่าสมมุติว่า MAC address เนี่ยของเครื่องเนี่ย ITIKZ สิบเนี่ยที่ได้รับ ไอ พี หนึ่งร้อยหนึ่ง ไปเนี่ย ผมบอกว่า ถ้า ผมอยากให้ ไอคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันได้รับ ไอ พี เบอร์หนึ่งร้อยหนึ่ง ตลอดชาติเลยเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง ตลอดชาติเลยเนี่ย ผมก็บอกว่างั้นผมจองนะแจกจริงแต่จองอ่าแบบว่า มันอาจจะมีเหตุผลนะครับว่าจองไว้เพื่ออะไรอ่ามันก็จะมีแล้วแต่หน้างาน แต่ถ้าคุณจะจองคุณใช้วิธีนี้ได้ ก็คือจองเอาไอ้ MAC address ตัวนี้ จำ MAC address จด MAC address ตัวนี้ของเครื่องไปดูเครื่องนี้ นะครับ แล้วมาที่ถังนี้ แล้วมาคลิกคลิกขวานะครับ แล้วก็ new reservation เนี่ย ก็ใส่ไปเลยครับ ตัว ตัวที่เป็น ไอ พี address เราก็จะจองนี้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตัว name ไม่ต้องใส่นะครับ ให้มันให้มันชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็เอา copy MAC address ตรงนี้มาใส่ นะครับ copy address นี้ใส่เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเร็วเกินไป บางคนอาจจะไม่เคยทำก็อีกก็ได้นะครับ เราก็จะคิดอันนี้มานะครับ แล้วก็ ผมจำไม่ผิดมัน อ๋อมันไม่ยอมให้ double click copy <laughs> มันไม่ใจดีนะครับตัวที add to filter allow อันนี้ filter เดี๋ยวไปว่ากันทีหลังนะครับอ่า add to reservation อ่าตัวทีนี้มันมีเลยมันดีท่านไม่ต้องมานั่งจดนะ add to reservation ก็คือจะจองให้เข้ามาอยู่ในถังนี้เราก็คลิกเลยครับ แค่นี้เองครับ จองแล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งทำ manual นะนะผมก็อาจจะเกือบ ไม่ได้ guideline ท่านไปหรือ guideline ท่านทำ manual แล้ว เพราะนั้นในตัว reservation ก็จะมีเลยนะครับ มีเข้าไปคลิกดูเนี่ย จะมีตัว ไอ พี ร้อยร้อยหนึ่งจองให้กับตัว ไอ คอมพิวเตอร์เครื่อง ไอ ที ไอ ที ไอ เค แซด ขีด Win สิบ นะครับ ไม่ต้องมานั่ง คีย์เองนะครับเราก็คลิกขวาแล้วอันดับแรกคือให้มันแจกอัตโนมัติ รับอัตโนมัติไปก่อน แล้วถ้าเราจะจองเราก็จองมา แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ คลิกขวาคลิกตรงเนี้ยครับ เข้า property นะถ้าอยากเปลี่ยน ไอ พี เอาได้ไหมไม่ได้อีกงานเข้า ครับถ้าเปลี่ยน ไอ พี ไม่ได้นะ วิธีการเราก็ใช้วิธีเหมือนเดิมนั่นแหละ copy ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยไปลบจองตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ไปกดจองใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเป็นพอสังเกตนั้นพอเราถึงตรงนี้เราเข้าใจ reserve มาเข้าใจถังต่อไปครับถังของ scope option scope option ก็คือสิ่งที่เราได้ config ให้ตัว DHCP server บอกแล้วว่าเราเตอร์เนี่ยแจกไปที่เบอร์ สี่จุดสองห้าสี่ ก็คือ gateway นั่นเอง คือขา gateway ก็คือมันในที่นี้มันใช้ ศูนย์ศูนย์สาม เราเตอร์ บอก gateway กับขาเราเตอร์ ถ้าเรา network เราต้องต้องเข้าใจว่า gateway คือขาในของเราเตอร์ของบ้านเรานะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอส server ที่เราแจกเห็นไหมครับ ดี เอ็น เอส server ที่เราแจกเนี่ยก็จะมี สอง เบอร์นะครับ แต่ตัวที่เป็น domain name เนี่ยนะครับมัน detect ให้เลยเห็นไหมครับเป็น ไอ ที เอส giving ตอนที่เราใส่ไป ในใน scope ตอนแรกนะครับ ประมาณนี้ครับส่วนถัง policy เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันวันนั้นเบื้องต้นนะครับ ได้แค่นี้เราก็สามารถ เขาเรียก ติดตั้ง แล้วก็ initial config ให้ตัว client ของเราเนี่ยมารับ ไอ พี ที่ scope นี้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูที่สุดท้ายแล้วก็คือ test ไปดูที่ Windows สิบ ที่เป็นเครื่อง client ของเรา ซึ่งยังไงก็ต้องได้ เพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามันแจกไปแล้วหนึ่งเครื่องก็คือไอ้เครื่องนี้นั่นเอง เราก็มาดูกัน นะ พอเข้ามาดูเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยว่าเป็น ไอ พี อะไรครับก็ถ้าเข้าดูง่ายๆก็ใช้ command line เลยก็ได้นะครับ ได้ ไอ พี อะไรมา ซึ่งต้องเป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เพราะมันมีอยู่เครื่องเดียวนะครับ นะฮะแต่ถ้ามีหลายเครื่องก็ ก็อาจจะเดาไม่ถูกนะครับ ก็ต้องมาดู ไอ พี นะถ้าเดาไม่ถูกก็ต้องมาดูว่าตัวนี้ได้รับ ไอ พี address อะไรครับนี่เป็นต้นนะ slash all ด้วยจะได้เห็นค่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นขาที่มันรับก็ต้องเป็นขาอีเทอร์เน็ตนะครับ เป็นขาอีเทอร์เน็ต ขา Internet Adapter ศูนย์นะ Internet ศูนย์ตัวนี้ นะครับ ไอ พี ที่รับมาได้รับมาเห็นไหมฮะนะก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดแปดจุดสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น subnet mask ยี่สิบสี่ บิตคือ สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็แปะ gateway มาเป็นเบอร์ สี่จุดสองห้าสี่ ดี เอ็น เอส Server เอ่อ DHCP Server ก็คือตัวที่เป็นแจกเนี่ยก็คือตัว สี่จุดสิบเอ็ด ก็คือเครื่องนี้แหละ ดี เอ็น เอส Server ก็ดันเป็น สี่จุดสิบเอ็ด เหมือนกัน แสดงว่าเราดูอย่างนี้เรารู้เลยว่า อ่า เอ่อเซิร์ฟเวอร์ที่ทำหน้าตัวไอ้ สี่จุดสิบเอ็ด เนี่ยทำหน้าที่ แจกเป็นตัวเป็นทั้ง DHCP Server แล้วก็เป็น ดี เอ็น เอส Server นะครับ เพราะฉะนั้นตัวการติดตั้งนะครับการติดตั้งนะครับ config scope นะให้กับ DHCP Server แล้วก็การ config option ใน basic basic มากๆ ก็มีมีอยู่แค่นี้นะครับ แต่เดี๋ยวในตอนต่อๆไปท่านจะได้เรียนรู้มันจะมีเรื่องขององค์ความรู้ที่ ถ้าท่านดูแล DHCP Server อยู่ด้วยเนี่ย ผมว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะ เพราะนั้นก็ติดตามกันในตอนต่อต่อไปนะครับ ว่าจะมีลูกเล่นอะไร เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นตอน basic ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แบบ เร็วๆ เพราะเป็นตอนที่ ทุกท่านเนี่ยน่าจะ ผมคาดหวังว่าทุกท่านน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้ว และทำเป็นอยู่แล้วในระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ ของคนที่เข้ามาฟังนะครับ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันอีกทีในใน DHCP ตอนต่อๆไป ซึ่งผมว่ามีประโยชน์ นะครับ สวัสดีครับ